ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ การรีวิวเหรียญนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับ ไม่ว่าเป็นเหรียญเก่า แบงก์เก่า หรือว่า เกี่ยวกับเครื่องรางพระเครื่องนะครับ มาพบกันนะครับกับ การรีวิวเช้านี้นะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ผมมีนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2505 นะครับ เป็นเหรียญบาทหนึ่งนะครับ เป็นขององค์ภูมิพลของเรานะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับ ราคาพุ่งถึง 280,000 บาทนะครับ ในณเวลานี้นะครับ มาดูว่าทำไมนะครับทำไมเหรียญปี 2505 ปีพ.ศ. นี้นะครับ ว่าทำไมถึงมีราคาพุ่งถึง 200,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ นะครับ เป็นเหรียญปกตินะครับ ที่ราคานะครับไม่สูงนะครับ อยู่ที่หลักร้อยนะครับ อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ถามว่า ทำไมมาพูด รีวิวว่าเหรียญปีพ.ศ. นี้ 2505 เนี่ยราคาเป็นหลักแสนนะครับ ก็คือนะครับ ตำหนินะครับตำหนิก็คือเหรียญที่นะครับ สังเกตนะเพื่อนสังเกตยอดฉัตรไหมครับ ตรงนี้นะครับ ยอดฉัตรตรงนี้นะครับ กับยอยักษ์นะครับ ต้องตรงกันนะครับ ที่เพื่อนๆเคยได้ ชมคลิปนะของแต่ละคนไปนะครับ แต่ละ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผมพูดเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่อง ผู้รอบรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ยอดฉัตรต้องไปตรงกับยอยักษ์นะครับ นั่นแหละคือ เหรียญที่มีราคานะครับ หลักแสนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีนะครับ มีตัวอย่างให้นะครับ แต่ไม่มีของจริงครับ แต่เป็น เกี่ยวกับ เป็นภาพนะ ภาพที่ผมได้ capture มาจากในเว็บนะครับ ว่า เหรียญที่นะครับ มียอดฉัตรตรงกับยอยักษ์นะครับ มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ที่ราคาพุ่งถึง 280,000 บาทนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะ มีให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า ลักษณะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเหรียญแบบเหรียญที่ผมถืออยู่นี่ครับ ก็มีราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ น่าจะ จำนวนผลิตน่าจะประมาณ 80 กว่าล้านนะครับ 80 กว่าล้านเหรียญนะครับ เหรียญของรุ่น ปีพ.ศ. 2505 นะครับที่ผมถืออยู่นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ถามว่า หายากไหมหายากครับใครมีผมรับซื้อครับ <laughs> จะขายที่ไปเลยขายที่ขายนามาเลยครับรับซื้อนะครับ แต่ว่ามันมีนะครับมันมีคนเอาไปขายที่ร้านนะร้านของ ไม่แน่ใจว่า ร้านปานันหรืออะไรเนี่ยครับน่าจะเป็นร้านปานันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ ชมนะครับ ท้ายๆคลิปนี้ครับว่า เอาภาพของ พี่ที่เขานะครับเอาไปขายที่ร้านปานันนะครับน่าจะใช่นะครับ ว่ามันจริงไหมมันใช่ไหมนะครับ มีการหลุดรอดออกมายังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็มีข้อมูลประมาณนี้เลยครับก็ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ คลิปดีๆนะครับ สั้นๆได้ใจความประมาณ5นาทีนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการเข้ามาติชมนะครับ สวัสดีครับสำหรับข้อมูลก็จะมีให้ต่อเนื่องนะครับครับสวัสดีครับ